รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะ เราพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับดิฉันขวัญชนกเจริญพกุไพศาลค่ะ คุณผู้ชมคะจากนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะ ที่มีหลักการชัดเจนค่ะ ในการที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร โดยมุ่งลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิตต่อไร่ และช่วยลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ จึงได้มอบหมายให้หน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้อง ไปควบคุมในเรื่องของการปฏิบัติให้เป็นไปตามนโยบายอย่างเคร่งครัดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ในเรื่องของการควบคุมราคาและคุณภาพของปัจจัยการผลิตค่ะ โดยเหตุนี้นะคะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมวิชาการเกษตรค่ะ จึงได้จัดชุดปฏิบัติการพิเศษนะคะ ออกไปทำหน้าที่ในการตรวจสอบหลังการผลิต และการจำหน่ายปัจจัยการผลิต เพื่อที่จะเร่งรัดป้องปรามการกระทำความผิดนะคะ และเพื่อที่จะป้องกันการจำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานและคุณภาพด้วยค่ะ เดี๋ยวติดตามเรื่องราวทั้งหมดที่น่าสนใจนี้ได้อีกสักครู่หนึ่งนะคะ แต่ว่าช่วงแรกของรายการวันนี้ค่ะ ไปพบกับช่วงของเปิดประตูสู่อาเซียนกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมต้นกล้า และช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนกันครับ ทุกวันอาทิตย์ที่ 2 และ 4 ของเดือนแบบนี้ได้ทุกๆเดือนเลยนะครับ และในวันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรในอาเซียนอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะข้าวโพดหวานนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะและปลูกได้ทั่วทุกภาคของประเทศสามารถจำหน่ายได้ในตลาดบริโภคสดและโรงงานอุตสาหกรรมค่ะโดยผลผลิตข้าวโพดหวานประมาณ50%จะถูกนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวโพดหวานค่ะ ปัจจุบันไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวโพดหวานแปรรูปอันดับ 3 ของโลกนะคะรองจากฝรั่งเศสและฮังการีโดยมีตลาดหลักอยู่ที่สหภาพยุโรปเช่นอังกฤษเยอรมนีสวีเดนรองลงไปคือญี่ปุ่นรัสเซียและอาเซียนทั้งนี้ทางด้านกลุ่มผู้ประกอบการข้าวโพดหวานกระป๋องยังได้มีการคาดการณ์ว่าการส่งออกข้าวโพดหวานแปรรูปของไทยจะเติบโตต่อเนื่องจากความต้องการในตลาดโลกที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะโดยเฉพาะตลาดแถบเอเชียอย่างเกาหลีใต้ไต้หวันมาเลเซียและฟิลิปปินส์ค่ะซึ่งผู้ผลิตไทยจะได้เปรียบด้านต้นทุนการขนส่งหรือตลาดในกลุ่มตะวันออกกลางซึ่งเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงและความต้องการบริโภคในระยะหลังขยายตัวดีค่ะ แม้ว่าศักยภาพอุตสาหกรรมข้าวโพดหวานแปรรูปของไทยจะอยู่ในระดับสูงกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคอาเซียนด้วยกันนะคะแต่การจะก้าวเป็นผู้นำด้านการผลิตและส่งออกข้าวโพดหวานแปรรูปของโลกนั้นยังมีปัจจัยหลายประการซึ่งปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตและการส่งออกให้เติบโตและสร้างรายได้อย่างยั่งยืนนั้นอยู่ที่ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐโรงงานผลิตและแปรรูปภาคเอกชนรวมถึงเกษตรกรด้วยค่ะที่จะต้องร่วมมือกันพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันทั้งการพัฒนาคุณภาพวัตถุดิบและสร้างจุดขายตามกระแสนิยมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเพื่อลดต้นทุนรวมถึงการพัฒนาคุณภาพและความปลอดภัยให้ได้ตามมาตรฐานสากลค่ะ ซึ่งในส่วนของภาครัฐโดยกรมวิชาการเกษตรขณะนี้ได้ทำการปรับปรุงพันธุ์ข้าวโพดหวานลูกผสมพันธุ์ใหม่พันธุ์ชัยนาท 86-1 ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะมีคุณสมบัติเด่นคือปลูกง่ายสามารถปลูกได้ทั่วไทยทั้งเขตน้ำฝนและเขตชลประทานและยังให้ผลผลิตสูงด้วยนะคะโดยกรมวิชาการเกษตรได้มอบหมายศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาทเร่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวานลูกผสมชัยนาท 86-1 เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับความต้องการของเกษตรกรที่จะใช้พันธุ์ไปปลูกเพื่อสร้างรายได้เบื้องต้นคาดว่าจะสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ได้ไม่น้อยกว่า 2 ตันและช่วยเพิ่มช่องทางการซื้อเมล็ดพันธุ์ราคาถูกให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดหวานเพิ่มขึ้นซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้เกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวการเกษตรในอาเซียนที่รายการได้นำมาฝากกันในวันนี้ครับ และมาติดตามช่วงเปิดประตูสู่อาเซียนได้ใหม่ ในสัปดาห์ที่ 2 และ 4 ของเดือนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเมล็ดพันธุ์นั้นถือได้ว่าเป็นปัจจัยการผลิตที่มีความสำคัญนะคะที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ค่ะและถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็นผู้ที่ติดตามข่าวสารด้านการเกษตรอยู่เป็นประจำนะคะ ก็จะทราบดีว่าในขณะนี้ค่ะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แต่งตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมานะคะ เพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ที่ไม่เป็นไปตามคุณภาพและมาตรฐานค่ะ โดยมีกรมวิชาการเกษตรเป็นหน่วยงานสำคัญนะคะ ในการขับเคลื่อนภารกิจนี้ค่ะ เดี๋ยวเราติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจที่ว่านี้กันนะคะ ในช่วงของงานวิจัยสู่ไรนาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจากการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบและป้องกันการจำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ที่ไม่เป็นไปตามคุณภาพมาตรฐาน เพื่อเป็นการป้องปรามผู้กระทำผิด และปกป้องพี่น้องเกษตรกรอีกทางหนึ่ง ในตอนนี้จะมีผลการดำเนินการเป็นอย่างไร เราจะมาพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร ท่านรองดิเรกตนพยอมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่มาของคณะกรรมการชุดนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็เนื่องจากคสช.นะครับเห็นว่าการลดปัจจัยการผลิตหรือลดราคาผลผลิตทางไอ้นี้จะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นก็เกี่ยวกับปัจจัยการผลิตส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนลดลงกระทรวงเกษตรก็
ค่ะ
ตั้งคณะทำงานขึ้นมา1ชุดซึ่งมีท่านปลัดเป็นประธานในคณะทำงานนะครับ
ค่ะ
โดยมีผู้ตรวจวิทยาเป็นเลขาที่ดำเนินการในตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ดำเนินการโดยกรมวิชาการเกษตรซึ่งกรมวิชาการเกษตรเนี่ย มีหน้าที่ในการที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยการผลิตอยู่แล้วอย่างเช่น งานวิจัยก็จะเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตแล้วก็ยังมีกฎหมายที่ดูแลเรื่องปุ๋ย เรื่องวัตถุอันตรายเช่นยาต่างๆยาสารเคมีแล้วก็เรื่องของเมล็ดพันธุ์ซึ่ง
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยในการผลิตซึ่งทำให้ต้นทุนสูงหรือต้นทุนลดลงได้ถ้าหากว่าเกษตรกรได้สิ่งเหล่านี้อย่างมีมาตรฐานและมีคุณภาพนะฮะกรมวิชาการก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมาในการทำงานตัวนี้แบบเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ท่านรองคะในส่วนของกรมวิชาการเกษตรเรามีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างคะ
พอเราแต่งตั้งขึ้นมาเราก็ตั้งหน้าที่ขึ้นมาอยู่ใน3ส่วนคือส่วนหนึ่งก็คือตั้งหน่วยตรวจติดตามนะครับไอ้แหล่งผลิตแล้วก็แหล่งขาย
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยการผลิตนะฮะอันที่2ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียน ปัญหาเกี่ยวกับการเกษตรหรือปัญหาต่างๆที่เกษตรกร
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเพาะปลูกหรือการใช้ปัจจัยการผลิตก็มาแจ้งได้ที่ศูนย์การร้องเรียนซึ่งจะกระจายอยู่ทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะฮะทั้งทางทีวีทางวิทยุทาง เป็นเอกสารสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตแล้วก็เข้าใจในการใช้ปัจจัยการผลิตแล้วก็วิธีการใช้ปัจจัยการผลิตต่างๆให้ถูกต้องนะครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมวิชาการเกษตรเรามีการทำงานยังไงคะ
ชุดนี้ก็โดยการที่เราได้มีการ รวบรวมและสั่งการให้สารวัตรเกษตรซึ่งอยู่ในพื้นที่ของสำนักวิจัยและการเกษตรต่างๆมาเราระดมเรียกมาอยู่วพ1ถึง8สำนักละ3ทีมนะทีมละ3คน4คนรวมทั้งคนขับรถนะครับในการที่จะออกตรวจซึ่งเราเริ่มตั้งแต่เราเริ่มเปิดในการออกตรวจในวันที่4กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งแบ่งออกเป็น8สายสายละ3นี้ซึ่งจะทำครั้งแรกนี่ก็ใช้จะ
ค่ะ
ในเขตปริมณฑล ประมาณ200กิโลเมตรก็มีประมาณ13จังหวัดเช่นอยุธยาปทุมธานีราชบุรีกาญจนบุรีลพบุรีอะไรแถวๆนี้นะครับซึ่งจากการสุ่มตรวจโรงงานผลิตปุ๋ยนะครับเราก็สุ่มตรวจ221โรงงานก็สุ่มตรวจเก็บตัวอย่างได้167ตัวอย่างแล้วก็นำตัวอย่างมาวิเคราะห์แล้วก็ผ่านมาตรฐาน65ตัวอย่างแล้วก็ไม่ผ่านมาตรฐาน6ตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าไม่ผ่านมาตรฐาน6ตัวอย่างนี้ก็อาจจะเป็น
เราจะดำเนินการยังไงต่อคะ
ก็คงจะต้องดำเนินการทางคดีแจ้งความแล้วก็เหลืออีก96ตัวอย่างก็ยังรอผลนะครับในเรื่องส่วนของสารเคมีนะครับส่วนสารเคมีก็ตรวจอยู่67โรงงานนะครับเก็บตัวอย่าง93ตัวอย่างนะครับแล้วก็วิเคราะห์ผ่านอยู่87นะครับไม่ผ่านอยู่2คือไม่ได้คุณภาพหรือไม่ได้มาตรฐานที่กำหนดนะครับแล้วก็เหลืออีก4ซึ่งรอผลนะครับส่วนเรื่องของเมล็ดพันธุ์เราตรวจ16โรงงานที่มีอยู่นะครับแล้วก็เก็บตัวอย่าง13ตัวอย่างนะครับวิเคราะห์ออกมาแล้ว
ค่ะ ไม่ตรงตามมาตรฐานที่กำหนด ค่ะ
ได้มาตรฐานทั้ง13ตัวอย่าง
ช่วงนี้เป็นเรื่องการดำเนินการแบบระยะเข้มข้นในส่วนกลาง
ครับ
หลังจากนี้แผนต่อไปเรามีการดำเนินการยังไงต่อคะ
ครับหลังจากใน เดือนที่ผ่านมาเราดำเนินการในเขตปริมณฑลในเขตภาคกลางตอนนี้เราก็ จะให้สารวัตรก็กลับในที่เราเรียกเขามาช่วยในส่วนกลางก็ให้กลับไปในพื้นที่เพื่อที่จะตรวจเข้มในพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าตรวจเข้มในพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นปลายทางแล้วก็คือเป็นเรื่องของร้านค้าตรวจเรื่องร้านค้าว่าไอ้ร้านค้าทำถูกต้องไหมเอาปุ๋ยเอาสารเคมีหรือเอาเมล็ดพันธุ์หรือเอาอะไรต่างๆมาขายถูกวิธีไหมหรือ มีคุณภาพไหมอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ตรวจซึ่งเดิมทีเนี่ยมันก็เป็น
ค่ะ
หน้าที่ของกรมวิชาการอยู่แล้วมีเป้าหมายในการทำแล้วพอตรงนี้มาเราก็ทำเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
เรื่องของปุ๋ยปลอมเรื่องของสารเคมีหรือว่าเมล็ดพันธุ์พืชที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเราเห็นกันมาบ่อยมากแล้วก็ตั้งแต่ในอดีตท่านรองคิดว่าปัญหานี้จะหมดไปได้เราต้องแก้ปัญหายังไงคะ
ปัญหาตรงนี้นะครับมันก็ต้องช่วยกันฮะไม่ใช่ว่าจะเฉพาะภาครัฐอย่างเดียวที่ออกไปคือเราก็ดูแลเราก็ช่วยเหลืออยู่แล้วเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเกษตรกรเองด้วยที่จะต้องช่วยต้องมีความรู้ความเข้าใจในการที่จะ
ค่ะ
เลือกซื้อปัจจัยการผลิตหรือ มีวิธีการใช้ปัจจัยการผลิตอย่างถูกต้องไม่ใช่ว่าคิดว่าตรงนั้นถูกก็ไปซื้อคุณภาพของปัจจัยการผลิตที่ซื้อมาก็ต่ำไปด้วยเพราะนั้นนะ
อ๋อก็ต่ำตามราคาด้วย
ตามราคาด้วยเพราะนั้นก็ต้องดูต้องวิเคราะห์ดูด้วยตอนนี้ในส่วนของกรมวิชาการเรามี
ค่ะ
เราไปรับรองร้านขายให้เป็น Q Shop เป็นอะไรต่างๆซึ่งเป็นร้านที่
ค่ะ
ได้การรับรองจากกรมวิชาการว่าเป็นร้านที่ขายปัจจัยการผลิตอย่างถูกต้องและมีคุณภาพถ้าหากว่าถ้าเกษตรกรเข้าใจและรู้จักตรงนี้ก็สามารถที่จะไปซื้อตรงนั้นหรือไปเลือกใช้ปัจจัยการผลิตตรงนั้นก็จะปลอดภัยจากการที่ถูกหลอกลวงว่า
ค่ะ
ปุ๋ยมีคุณภาพนะหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ค่ะก็มาเลือกซื้อที่ร้าน
ก็จะ
Q Shop จะได้มั่นใจ
Q Shop หาจะได้มั่นใจตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ค่ะนอกจากชุดปฏิบัติการพิเศษแล้วเห็นท่านรองเล่าให้ฟังว่าจะมีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนและรับแจ้งปัญหาทางการเกษตรในส่วนนี้เกษตรกรจะได้รับประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับประโยชน์ตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วในส่วนของตรงนี้เรามีศูนย์สถานีประจำอยู่เกือบทุกจังหวัดซึ่งเกษตรกรสามารถที่จะไปปรึกษาสามารถที่จะไปบอกกล่าวหรือไปอะไรต่างๆหรือร้องทุกข์ร้องเรียนอะไรต่างๆตรงนั้นได้อยู่แล้วนะฮะซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงแล้วอย่างยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าเอาง่ายๆนะครับว่าเกษตรกรมีปัญหาเรื่อง การใช้ปุ๋ยใช้ยาหรือเกษตรกรมีปัญหาเรื่องการระบาดของโรคแมลง
ค่ะ
จะทำยังไงเกษตรกรก็สามารถที่จะ เข้าไปขอความช่วยเหลือหรือขอไปปรึกษาในทางด้านวิชาการทางด้านเทคโนโลยีในการที่จะป้องกันกำจัดหรือในการอะไรต่างๆเกี่ยวกับ การปลูกพืชนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งในที่ที่สามารถที่เข้าไปโดยตรงอีกส่วนหนึ่งถ้าหากว่าเกษตรกรหรือผู้รู้ว่ามีเบาะแสว่าตรงนั้น มีโรงงานผลิตปุ๋ยปลอมไม่ได้มาตรฐานหรืออะไรต่างๆหรือมีสารเคมีที่ไม่ได้มาตรฐานต่างๆก็
ค่ะ อืม
สามารถแจ้งมาที่เราได้ก็เป็นทางหนึ่งที่จะ ให้เรา เข้าไปตรวจจับแล้วก็ทำให้พวกไอ้ปุ๋ยปลอมยาไม่ได้คุณภาพหรือปุ๋ยไม่ได้คุณภาพนี่ลดลงไปได้นะครับตรงนี้ฮะ
ค่ะ เหมือนเป็นผู้ช่วยของทางสารวัตรเกษตรอีกทางหนึ่งด้วยที่จะช่วยดูแลแจ้งเบาะแสด้วย
ครับของ ครับ
นะคะสุดท้ายอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปค่ะ
ครับสำหรับเกษตรกรทั่วไปนะครับมีปัญหามีเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรก็สามารถที่จะเข้าไป ขอข้อมูลหรือไปปรึกษากับ หน่วยงานซึ่งอยู่ใน จังหวัดนั้นๆของกรมวิชาการเกษตรนะฮะซึ่งจะ ช่วยให้เรารู้ให้เราเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ปัจจัยการผลิตนับตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ปุ๋ยยาแล้วก็วิธีการปลูกวิธีอะไรต่างๆนะฮะตลอดจน อาจจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันนะโรคและแมลงได้นะครับเพราะนั้นก็ ไม่ต้องกลัวว่าในส่วนตรงนี้ว่าไปปรึกษาแล้วจะไม่ได้อะไรซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากเราตอบไม่ได้เราก็ยังมีส่วนงานอื่นๆที่จะเข้ามาช่วยตอบปัญหาและช่วยเข้ามาช่วยปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ครับ
คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะที่ช่วยเหลือให้พี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตและได้รับปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่ได้คุณภาพตรงตามมาตรฐานตามนโยบายของคสช.ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรท่านรองดิเรกตนพยอมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
จากนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็กรมวิชาการเกษตรได้มอบนโยบายให้สพ.5นะครับดำเนินการเร่งรัดในการตรวจโรงงานผลิตสพ.5เรารับผิดชอบจังหวัดนครปฐมซึ่งมีเป้าหมายทั้งหมด33โรงงานซึ่งสพ.5พร้อมด้วยศูนย์เครือข่ายนะครับเราก็นำทีมจัดทีมสารวัตรทั้งเราเนี่ยประมาณ วันละไม่ต่ำกว่า3คันเข้าไปตรวจเก็บตัวอย่างได้ทั้งหมด40ตัวอย่าง ซึ่งเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ย27ตัวอย่างนะครับแล้วก็เป็นวัตถุอันตราย13ตัวอย่างหลังจากเก็บได้แต่ละวันเนี่ยเราก็ส่งไปที่สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรที่บางเขนนะครับที่กรมวิชาการเกษตรเพื่อที่จะส่งวิเคราะห์นะครับเข้าแลบต่างๆถ้าพี่น้องเกษตรกรใช้ของที่มีคุณภาพแล้วก็ถูกต้องถูกเวลาแล้วก็ถูกกับพืชของเขาตามหลักการนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ผลผลิตต้องเพิ่มขึ้นทั้งที่ต้นทุนเท่าเดิมถ้ามาคิดราคาต่อหน่วยแล้วก็คือลดต้นทุนได้เห็นชัดๆเลย
สินค้าที่เราเอามาขายนะคะ เราก็เลือกจากบริษัทผู้ผลิตว่าเป็นบริษัทที่ได้รับมาตรฐานหรือเปล่า แล้วก็สอง อย่างเราเองเราก็ทำนาด้วย เราก็ ลองไปใช้ในนาของเรา และถ้าได้ผลเนี่ยเราก็แนะนำลูกค้าได้อย่างมั่นใจ เวลาที่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจเนี่ยก็ เหมือนกับว่าตรวจสอบคุณภาพให้กับเกษตรกร เกษตรกรได้มาซื้อตามร้านค้าเนี่ยได้อย่างมั่นใจในแบรนด์ที่สารวัตรเกษตรเขามาตรวจเนี่ยมันก็ลูกค้าก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมคะการผลิตพืชของเกษตรกรนั้นจะได้ผลดีหรือไม่อย่างไรนะคะก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของปัจจัยการผลิตที่นำมาใช้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการเฝ้าระวังการป้องกันและการปราบปรามเพื่อให้ได้ปัจจัยการผลิตที่ได้คุณภาพจึงเป็นการรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรที่กรมวิชาการเกษตรนั้นถือเป็นหน้าที่แล้วก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอดค่ะซึ่งการมีชุดปฏิบัติการพิเศษนะคะก็ยิ่งทำให้การทำหน้าที่ในส่วนนี้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายนั่นเองค่ะ
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่น
อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องเล่าข่าวเกษตรสัปดาห์นี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมการตรวจประเมินเพื่อรับรางวัลบริการภาครัฐแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2557 ค่ะ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาคณะอนุกรรมการพัฒนาระบบราชการเฉพาะกิจเกี่ยวกับการยกระดับคุณภาพมาตรฐานและลดขั้นตอนระยะเวลาการปฏิบัติราชการเพื่ออำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของประชาชนหรืออกพร.และคณะผู้ตรวจประเมินรางวัลบริการภาครัฐแห่งชาติประจำปี 2557 ได้เดินทางไปตรวจประเมินผลงานเครื่องจักรกลในไร่อ้อยแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีค่ะซึ่งกรมวิชาการเกษตรได้เสนอขอรับรางวัลประเภทรางวัลนวัตกรรมการบริการที่เป็นเลิศซึ่งอกพร.มีมติให้ผลงานดังกล่าวอยู่ในเกณฑ์ได้รับรางวัลระดับดีดีเด่นค่ะ การตรวจประเมินของคณะกรรมการในครั้งนี้นะคะนอกจากการฟังบรรยายสรุปผลงานและการซักถามแล้วผู้แทนอกพร.และผู้ตรวจประเมินรางวัลยังได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมชมเครื่องจักรกลที่เสนอขอรับรางวัลด้วยนะคะพร้อมทั้งพูดคุยกับตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ประกอบเครื่องจักรกลในไร่อ้อยที่นำผลงานวิจัยของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีมาผลิตแล้วก็สามารถใช้ได้จริงในไร่อ้อยในโอกาสเดียวกันนี้ด้วยค่ะ ในช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรและผู้สนใจเข้าร่วมงานเกษตรร่วมใจบริการประชาชนเทิดไท้องค์ราชินีในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาณ กรมการข้าวภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะและณจุดจัดงานที่กำหนดขึ้นในทุกจังหวัดทั่วประเทศสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะคุณผู้ชมก็จะได้พบกับหลากหลายกิจกรรมที่หน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมใจกันจัดขึ้นตามแนวทางการให้บริการประชาชนภายใต้โครงการเกษตรสมานฉันท์ร่วมกันพัฒนาตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเทิดไท้องค์ราชินีค่ะ โดยในส่วนของกรมวิชาการเกษตรก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะอาทิกิจกรรมเผยแพร่แนวพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเกี่ยวกับโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจกรรมการให้บริการประชาชนในการตรวจวิเคราะห์วินิจฉัยโรคแมลงศัตรูพืชค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการฝึกอาชีพเพื่อสร้างรายได้เสริมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะอย่าลืมไปร่วมงานกันให้ได้นะคะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรใดที่ชุดปฏิบัติการพิเศษสารวัตรเกษตรออกไปตรวจสอบแล้วก็ซุ่มเก็บตัวอย่าง ข้อ 1 ดิน ข้อ 2 ปุ๋ย ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ถามว่ามันสำปะหลังระยอง 86-13 ได้จากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างพันธุ์ใด คำตอบก็คือระยอง 11 กับเกษตรศาสตร์ 50 และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากการทำหน้าที่สารวัตรเกษตร หรือชุดปฏิบัติการพิเศษกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะ คุณผู้ชมเองก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะในการรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยถ้าหากไปพบเห็นการทำผิดด้านการผลิต หรือการจำหน่ายปัจจัยการผลิตที่ไม่มีคุณภาพนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสไปได้เลยค่ะ ที่ศูนย์รับแจ้งเบาะแส และรับเรื่องร้องเรียนปัญหาด้านการเกษตร ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรใกล้บ้านท่านค่ะ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ กลับมาติดตามเรื่องราวทางด้านการเกษตรได้ใหม่นะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อสร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง